สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเราก็มาคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายนะคะที่มีอยู่หลายฉบับเหลือเกินนะคะแต่ละกฎหมายก็มีอยู่หลายมาตราวันนี้เป็นกฎหมายใกล้ๆตัวนะคะเรื่องของการจราจรนะคะซึ่งหลายๆท่านบางทีก็อาจจะมีการทำผิดกฎจราจรนะคะโดยเฉพาะการขับรถบนทางเท้าบนไหลทางนะคะหรือแม้แต่การทำผิดพรบรักษาความสะอาดนะคะจะมีรายละเอียดอย่างไรค่ะวันนี้มาพบกับพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำนะคะกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็คุยกันต่อในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจรนะคะเพราะว่ามันก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะการที่มีคนเนี่ยไปขับขี่บนทางเท้าซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะแต่บางทีเนี่ยคนเดินอยู่ดีๆมอเตอร์ไซค์ขี่มา
ครับ
แล้วก็บีบแตรไล่คนเดินบนทางเท้าด้วยนะซึ่งมันกลายเป็นว่าอ้าวตกลงใครผิดกันแน่ใช่ไหมคะนี่เห็นบอกว่ามีคลิปที่ออกมานี่ใช่ไหมคะว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยเขาโพสต์คลิปนะคะลงในเพจของชมรม
ครับ
บอกว่ามีคนที่ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทำร้ายร่างกายคนที่เดินฟุตบาทพร้อมกับระบุข้อความว่าเวลาพร้าวแปดเจ็ดทำผิดกฎหมายขี่รถบนฟุตบาทน้องเสื้อเหลืองเดินไม่ได้ยินเสียงบีบแตรไล่ เลยลงมาตบตามคลิป นักเลงจังเดี๋ยวจะไปหาถึงวิน <laughs> นะคะเอาเดี๋ยวต้องให้ผู้กำกับขยายความนิดหนึ่งนะเรื่องนี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสน.โชคชัยนะคะ
ครับก็คือตามคลิปนะครับจะดูว่าถนนนะนะครับมันเป็นลักษณะถนนสองช่องทางสวนสวนทางกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีฟุตบาทนะครับแต่จะมีไหลทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับมันมีกฎหมายพรบจราจรทางบก
ค่ะ
นะครับออกมาเพื่อควบคุมนะครับในการใช้รถใช้ถนนของผู้ขับขี่รถนะครับและรวมถึงคนเดินเท้าด้วย
อืม ค่ะ
นะครับในในคลิปนี้นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของคลิปหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวนี้นะครับแยกอธิบายสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของถนนนะครับถนนเนี่ยถนนเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเริ่มตั้งแต่ถนนที่รถวิ่งเขาเรียกว่าช่องทางเดินรถนะครับถัดจากถนนออกมานะครับเขาเรียกว่าขอบทางก็คือขอบถนนนะครับแล้วก็ถัดจากขอบถนนมาก็จะเป็นไหล่ทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ จากไหล่ทางออกมาก็จะเป็นทางเท้าหรือฟุตบาท
อืม
นะครับในเมืองใหญ่ๆหรือในอำเภอหรือในตัวเมืองหลวงเนี่ยนะครับมันจะมีฟุตบาท
ค่ะ
ซึ่งมันมีพื้นที่ต่างระดับจากถนน
อ่า มันยกระดับขึ้นมานี่เห็นชัดเจนค่ะ
ใช่เขาเรียกว่าทางเท้า
ค่ะ
นะครับอันนี้คือส่วนประกอบของถนนนะครับคำว่าถนนเนี่ยความหมายตามกฎหมายก็คือทางเดินรถนะครับทางเท้าขอบทางไหลทาง
ค่ะ
ตอกซอกซอยนะครับแล้วก็ถนนส่วนบุคคลที่อนุญาตให้รถวิ่งผ่าน
อืม ค่ะ
อันนี้คือความหมายของถนนตามกฎหมายนะครับส่วนทางเดินรถนะครับความหมายของทางเดินรถก็คือพื้นที่ที่ไว้สำหรับการเดินรถนะครับไหลทางนะครับไหลทางก็คือพื้นที่ที่ก่อต่อจากขอบทางออกไปตามที่ผมอธิบายนะครับมันมีสองข้างด้านซ้ายด้านขวาของของริมถนนนี่นะครับแล้วก็ตามกฎหมายแล้วนะครับกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถบนไหลทาง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจะเห็นว่ามีช่องทางเดินรถ
อืม
ขอบทางแล้วก็ไหลทาง
ค่ะ
ตามหลักแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ให้ขับรถบนไหลทางนะครับเว้นแต่กรณีที่รถจอดเสีย
อืม
นะครับหรือหยุดรถกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ อ่า ก็ต้องจอดชิดขอบทางนะ
ใช่
หรือว่าไหลทางแต่ว่าห้ามรถวิ่งบนไหลทาง
ครับ ห้ามรถวิ่งใช่ครับ
ทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นลักษณะฟุตบาทขึ้นมาใช่ไหมคะมันจะเป็นไหลทาง
ใช่ ครับก็คือวันนั้นเนี่ยดูจากคลิปเนี่ย
ค่ะ
รถมันจะติด
ค่ะ
นะครับมอเตอร์ไซค์ก็เลยไปวิ่งไหลทาง
อืม
ไหลทางกฎหมายเขาบัญญัติอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องคนเดินเท้านะครับคนเดินเท้าคือกรณีทางใดมีทางเท้าหรือไหลทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาให้เดินทางเท้าหรือไหลทาง
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีนะครับก็ให้เดินริมทางนะครับด้านขวาของตนก็หมายความว่าไปที่ทางเดียวกันกับรถนั่นแหละนะครับก็คือเดินด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นถนนนะครับตอนนี้จากคลิปเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
รถมันมีสองช่องทางสวนกัน
ค่ะ
นะครับตามหลักแล้วเนี่ยพอรถติดเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์คันเกิดเหตุเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยต้องต่อแถวนะครับแต่เขาก็ออกมาวิ่งหลายทางนะครับพอมาวิ่งหลายทางแล้วไปเจอคนที่กำลังเดินถนนก็คือน้องเสื้อเหลืองเนี่ย
อืม ค่ะ
กำลังเดินนะครับก็มาพิจารณาในเรื่องใครมีสิทธิ์ใช้ทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าดูตามคลิปเนี่ยปรากฏว่าพบว่านะครับคนที่มีสิทธิ์ใช้ทางก็คือคนเดินเท้าก็คือคนเสื้อเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยตามหลักกฎหมายจราจรเนี่ยเขาต้องต่อนะครับที่เขาให้การว่าเนื่องจากรถติดก็เลยมาวิ่งไหลทาง
อืม
ขอบทางนะครับแล้วก็มีน้องคนเสื้อเหลืองเนี่ย เดินอยู่ก็เลย
ค่ะ
ให้สัญญาณ
อืม
นะครับให้สัญญาณคือบีบแตรครั้งหนึ่ง
บีบแตรค่ะ
นะครับไอ้ไอ้นี่ก็ตกใจตกใจมันก็หลุดคำออกมาก็มีประเด็นนะครับประเด็นก็คือทางนี้ก็บอกว่าทางเสื้อเหลืองเนี่ยพูดไม่ดีคือให้ไปให้อะไรเขา
ค่ะ อืม อืม อ๋อ อ๋อค่ะค่ะอ้าว
ด้วยคำไม่สุภาพ
ก็เขาเดินอยู่มาบีบแตร
ใช่
มัน มันก็เหมือนบีบแตรไล่ใช่ไหม?
<laughs> ก็สะดุ้งไงสะดุ้งครับก็เลยโดนไปนะครับหลังจากนั้นก็เจ้าที่ตำรวจเขาก็ตรวจสอบปรากฏว่ารถมันเป็นป้ายป้ายดำ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ป้ายสาธารณะ
ค่ะ
ก็คือการขับวินเนี่ยเขาตามที่เป็นภาพถ้าเป็นข่าวเนี่ยเขาสวมเสื้อวิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอไปดูกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆก็เช็คได้ว่าเป็นคนขับวินที่ไหนนะครับข้อหาแรกที่โดนก็คือในเรื่องขับรถใช้รถไม่ใช่รถสาธารณะมาวิ่งมามามาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่นะครับซึ่งซึ่งมันมีกฎหมายบัญญัติเอาผิดไว้นะครับอันนี้ก็โทษปรับไม่เกิน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองพัน บาทนะครับเจ้าที่ตำรวจท้องที่พอได้ตัวมาก็เปรียบเทียบปรับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องทำร้ายร่างกายก็คือไปตบเขาเนี่ยนะครับมันต้องตามตัวผู้เสียหายก็คือคนที่ถูกทำร้ายก็คือน้องเสื้อเหลืองเนี่ย
อืม ผู้เสียหายต้องมาแจ้งความ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวนะครับ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะคุยให้ชัดๆเลยนะคะว่าคนเดินเท้าเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีทางที่เดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่บางทีเราก็เห็นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์บางทีก็วิ่งสวน
ครับ
มาใช่ไหมคะหรือวิ่งบนฟุตบาทแล้วไปบีบแตรไล่เขาอีกต่างหากค่ะ
ใช่ ฟุตบาท ครับ ครับก็คือกฎหมายเอาผิดกับรถจักรยานยนต์นะครับที่วิ่งบนทางเท้านะครับอยู่สองฉบับมันมีกฎหมายสองฉบับก็คือพรบจราจรทางบก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับมาตราสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าห้ามจอดรถหรือขับขี่รถหรือล้อเลื่อนบนทางเท้าหรือฟุตบาทนะครับอันนี้ก็มีอัตราโทษปรับไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน บาทนะครับซึ่งพรบรักษาความสะอาดนะครับปัจจุบันนี้นะครับในเมืองใหญ่ๆไม่ว่าในกรุงเทพนะครับหรือปริมณฑลนะครับมันก็จะมีชาวบ้านนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นะครับหรือว่าไปร้องที่สำนักงานเขตหรือเทศกิจนะครับเพราะว่ามันมีเงินรางวัลนำจับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
มีเงินรางวัลนำจับหลายๆคนยังไม่ทราบนะคะว่าใครที่สามารถที่จะบันทึกภาพเป็นหลักฐานใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำความผิดพรบรักษาความสะอาด
ครับ
หรือว่าขับรถบนทางเท้า
ใช่ครับก็คือ
อันนี้ถ่ายภาพแล้วก็สามารถส่งไปในท้องที่
ครับก็คือเดี๋ยวนี้มีมีมีทีมแล้ว
สน. นั้นได้ ค่ะ
มีทีมยึดเป็นอาชีพเลย
อ๋อทำเป็นอาชีพเลย
เพราะมัน
เพราะว่าเก็บสะสม <laughs> อ๋อ
รางวัลมันฮะ รางวัลมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าปรับ ครับก็คือข้อหาที่เขาไปขับรถไปตามตามท้องที่ต่างๆถ้ามีรถจอดบนทางเท้ามอเตอร์ไซค์จอดบนฟุตบาทนะครับรถยนต์จอดบนฟุตบาทนะครับหรือมีคนขับรถบนฟุตบาทเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเสร็จเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รวบรวมไว้นะครับได้สิบภาพห้าภาพแล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสถานีตำรวจเนี่ยก็จะเอาแผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยมาเช็ค
ค่ะ
ว่ารถคันนี้เป็นใคร
ค่ะ
นะครับเป็นใครเป็นผู้ครอบครองใครเป็นผู้ขับขี่ใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับหรือเอาไปที่เขตสำนักงานเขต
ค่ะ ค่ะ
หรือสำนักงานเทศกิจนะครับทีนี้พอไปแจ้งความหรือว่าไปไปแจ้งเบาะแสแล้วนี่นะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็จะตรวจสอบนะครับสำนักงานเทศกิจก็จะตรวจสอบสำนักงานเขตก็จะตรวจสอบ
อืม ค่ะ
นะครับว่ารถคันดังกล่าวใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครอง
อืม ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะทำหนังสือเชิญ
ค่ะ
เจ้าของรถมานะครับว่ารถคันนี้เป็นรถคุณหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อันนี้ภาพเอาเอาภาพถ่ายให้ดูเลยใช่ใช่
จากหลักฐานที่ที่เห็น
ครับเอาภาพถ่ายให้ดูเลย
ค่ะ
ว่าใครเป็นคนขับ
ค่ะ
อ๋อลูกชายขับอ๋อผมขับเองอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังถ้าตามตัวได้
อืม
ก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวมันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับก็คือพรบรักษาความสะอาดนี่แหละนะครับซึ่งมีอัตราโทษปรับไม่เกิน
ความผิด อ๋อ ก็
ห้าพัน บาท
ก็เสียค่าปรับไปอ๋อพอปรับตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่ครับ
คนที่แจ้งเบาะแสมา
ก็จะมาตาม
ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอคะอ่ะ
ใช่
สมมติปรับเท่าไหร่ สองพัน บาท
อ่า
ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่
ใช่ ที่แจ้งเบาะแส
แจ้งเบาะแสอ๋อ
ครับก็คือแจ้งมันมีกฎหมายรับรองชัดเจน
แจ้งเบาะแสนี่ต้องส่งมาเป็นภาพหรือเป็นคลิปอะไรด้วยไหมคะ หรือแจ้งเฉย
ปัจจุบันนี้เขาจะส่งมาเป็นภาพถ่าย
ค่ะ
แล้วก็เป็นคลิปนะครับประกอบแต่ว่าส่วนมากก็เป็นภาพถ่ายพอเขาถ่ายปั๊บเนี่ยเขาก็จะไปปริ้นออกมารวบรวมไว้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อ๋อ เหมือนเป็นสายตรวจประชาชน <laughs> ทำงานเป็นล่ำเป็นสันเลย
ใช่ใช่ครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายตัวนี้ออกมาความจริงกฎหมายตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี
อ๋อ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแต่มาบูมก็ช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็คือช่วงนั้นทางกทมนี่นะครับได้รณรงค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากว่ามีผู้ร้องเรียนนะครับฟุตบาทเนี่ยบางครั้งก็เปิดเป็นร้านซ่อมรถยื่นออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
บนฟุตบาทซึ่งซึ่งตามตามหลักมันทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าฟุตบาทเนี่ยหรือทางเท้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของถนนตามกฎหมาย
ค่ะ อืมแล้วที่เราเห็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เป็นวินตั้งอยู่บนฟุตบาทอะไรอย่างนี้ได้เหรอคะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเองระหว่าง
<laughs>
<laughs> นะครับอันนี้ก็ถ้าเห็นก็มีคนร้องเรียนก็ดำเนินคดี
ค่ะอืม
นะครับก็ดำเนินคดีนะครับวินมอเตอร์ไซค์ก็ดีร้านซ่อมรถก็ดีนะครับแม้แต่รถเข็นผลไม้สังเกตไหมครับก็จะมีข่าวอยู่ประจำว่า
ค่ะ
เทศกิจไปไล่จับหาบเร่แผงลอยที่ตั้งบนฟุตบาทนั่นแหละก็เป็นความผิดตามพรบนี้
อืม อืมคือถ้าจะเอาผิดกันจริงๆเนี่ย
นะครับ
ก็ ก็มี
ใช่
ให้เห็นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้มันมีคำถามบอกว่าวิ่งรถบนไหล่ทางกับแซงซ้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต่างแตกต่างกันไหมนะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะครับก็คือหลักแล้วเนี่ยตามกฎหมายจราจรเนี่ยเขาห้ามขับรถแซงด้านซ้าย
ค่ะ
นะครับเว้นแต่นะครับเว้นแต่ช่องทางเดินรถที่ขับไปอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะมี
อืม
สิ่งกีดขวางนะครับ
ค่ะ หรือไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ขับได้นะครับ ท่านี้บนไหล่ทางเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาห้ามห้ามขับรถบนไหล่ทางเว้นแต่กรณีฉุกเฉินหรือกรณีรถเสียจอดเพื่อซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยนะครับถ้ารถติดเขาจะเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยตาม
ค่ะ ค่ะ อืม ปกติเนี่ยเขาบอกจักรยานยนต์ต้องวิ่งซ้ายใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็ซิกแซกต้องหาช่องทาง
ครับ ใช่ คำว่าวิ่งซ้ายนี่หมายความว่าช่องทางเดินรถ
ค่ะ
ไม่ใช่ไหลทางนะ
ค่ะ
อ่านะฮะมันต้องเป็นช่องทางเดินรถหรือถนนนะครับไม่ใช่ไหลทาง
อืม ค่ะแต่บางทีก็จะไปเฉียดวิ่งบนไหล่ทางเพราะว่ามัน
นะครับ ครับ
อ่า โล่งอาจจะไม่มีคนเดินใช่ไหมคะ ก็เลยใช้จังหวะนี้
ใช่ใช่ คือด้วยความเคยชิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ก็จะวิ่ง ไหลทางนะครับตามจริงเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาต้องวิ่งถนน
ค่ะ
เลนซ้ายไม่ใช่ไหลทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่ระหว่างผู้ขับขี่นะครับเอาเวลาเกิดชนกันนะครับไปชนคนเดินถนนเนี่ย
อืม
ซึ่งคนก็เดินไหลทางนะครับเพราะว่าเขาก็เดินไปแล้วมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมานะครับแล้วก็ไปชนเขาก็ไปเถียงกันว่าอ้าวผมก็วิ่งวิ่งซ้ายแล้วไม่ใช่นะครับคำว่าซ้ายวิ่งซ้ายหมายว่าวิ่งบนถนน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
เลนซ้าย
ถ้าเกิดไปชนคนบนไหล่ทางยังไงรถก็ผิด
ใช่ครับครับก็คือผู้ขับขี่นะครับเขามีกฎหมายบัญญัติไว้เลยว่าผู้ขับขี่เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ให้เฉี่ยวชนบุคคลหรือทรัพย์ไม่ว่าอยู่ส่วนใดของถนน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นหลักตามกฎหมาย
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่บางทีเนี่ยไม่ได้มีฟุตบาทมีไหล่ทาง มันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
ค่ะเพราะบางทีรถก็ ก็มา เร็วนะ อาจจะเฉี่ยวไปได้ค่ะ
ครับก็คือหลักแล้วเนี่ยการเดินถนนนะครับ กฎหมายจราจรเนี่ยนะครับควบคุมตั้งแต่ตัวรถ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ผู้ขับขี่แล้วก็คนเดินเท้าด้วยคนเดินเท้าเนี่ยมีกฎหมายบัญญัติในเรื่องต่างๆในการปฏิบัติตามกฎจราจร
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นทางม้าลาย
ค่ะ
นะครับเวลารถชนกันเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนไปดูที่เกิดเหตุ หมายความว่ารถชนคนนะครับเราต้องสอบปากคำว่า ตรงบริเวณที่เกิดเหตุมีทางม้าลายอยู่
ค่ะ
คุณทำไมไม่ไปข้ามทางม้าลายแล้วทำไมมาข้ามตรงนี้
อืม อืม
นะครับหรือบางครั้งมันมีสะพานลอย
ค่ะ
นะครับจะสังเกตว่าคนคนที่เกียจขึ้น
อืมเดินอยู่ข้างใต้สะพานลอย <chuckles>
ก็จะ ใช่ <laughs> วิ่งกันนะครับวิ่งวิ่งเอ๊ะสะพานลอยไม่ขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ข้ามตรงด้าน
อาจจะเห็นว่าจังหวะนั้นถนน
มันโล่งโล
โล่งใช่ไหม่คะ
ง
แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าโดนชนขึ้นมานะ
อันนี้ก็
คนที่ไม่ข้ามสะพานลอยหรือข้ามทางม้าลายนี่แหละ จะผิดด้วยอ่ามีส่วนผิด
ก็มีส่วนผิด นะครับเพราะฉะนั้นการหลักการวินิจฉัยกฎหมายจราจรเวลาเกิดเหตุนะครับต้องเอาเรื่องสถานที่เกิดเหตุมาเป็นตัวตั้งนะครับว่าสถานที่เกิดเหตุสมมติว่ารถชนคนเนี่ยนะครับเราต้องถ้าตรงไปดูที่เกิดเหตุแล้วมันมีสะพานลอย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันมีมาทางม้าลาย
อืม
นะครับแต่ คนที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับถือว่าทางม้าลายห่างประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่เขาไม่มาข้ามเขาไปข้ามตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเขามีส่วนนะครับ มีส่วนก่อให้เกิดเหตุเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
หรือตรงนั้นมีสะพานลอย
ค่ะ
นะครับ แต่ไม่ข้ามมันลอดสะพานลอยหรือมาข้ามถนนเบื้องล่างนี่นะครับ
อืม
โดยที่มีสะพานลอยอยู่ ก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
หรือบางคนเนี่ยก็จะข้ามทางม้าลายข้ามไม่ได้สักทีหนึ่ง รถมาเร็วมากนะ แล้วก็ไม่ค่อยจอดนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะอ่า
ครับ ก็คือตอนนี้ผู้ขับขี่
ค่ะ
นะครับ ผู้ขับขี่เมื่อขับรถนะครับ จะถึงทางม้าลายนะครับ
ค่ะ
ต้องชะลอ
อืม
นะครับ ต้องชะลอ หรือบางครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นนะครับ เขาจะออกันอยู่ริมถนน
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งนี้ คือเขาจะมาออที่ทางม้าลาย เพื่อที่จะข้ามถนน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนั่นแหละแต่รถบางบางครั้งเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะวิ่ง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 โดยไม่ชะลอ
ไม่ชะลอ
ใช่
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ที่ชุมชนหรือชุมชนเมืองเนี่ยเขาจะมีไฟแดง
อืม
ไฟแดงไฟเหลืองอยู่ที่สะพานลอย
ค่ะ
นะครับ เวลาคนจะข้ามเนี่ยนะครับ พอสะสมได้สักสิบคนปั๊บ
ค่ะ
คนหนึ่งก็กดเลย
ไปกดค่ะ
อ่า กดปั๊บมันก็จะเป็นไฟแดง
อืม
แล้วก็ข้าม อ่า พอข้ามไปเสร็จก็ไปกดไฟไฟเขียวให้เขา อ่า รถในท้องถนนก็จะสามารถวิ่งได้นะครับอันนี้ก็หลายๆท้องที่มีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือในเรื่องคนใช้รถใช้ถนนก็คือกฎหมายควบคุมตั้งแต่ตัวรถนะครับ
อืม ค่ะ
ผู้ขับขี่และคนเดินเท้าครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็เรียกว่าเอากฎหมายมาให้รู้กัน หลายๆคนรู้แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัติบางทีอาจจะละเลยนะเพิกเฉย
ใช่
อย่างเช่นการข้ามถนนตรงทางม้าลายนะ ก็อยากจะวิงวอนขอให้รถเนี่ยพอเห็นคนจะข้ามถนนก็ชะลอความเร็ว
ครับ
นะคะถ้า ถ้าอยู่ในระยะที่จอดได้ก็จอดให้คนข้ามไปก่อน
ครับ
นะคะ หรือบนทางเท้าก็เหมือนกัน เป็นที่สำหรับคนเดินนะคะ ถ้ารถขึ้นไปวิ่งก็มีความผิดเช่นเดียวกันอ่า
มันมีความผิดใช่
และเดี๋ยวนี้ก็มีตาสับปะรดใช่ไหมคะอ่า
ใช่
จะคอยถ่ายนะ ใครทำผิดกฎจราจรอย่างไร
ครับ
นะคะ บางคนก็เจตนาดีไม่ต้องการที่จะได้
รางวัล
รางวัลนำจับอะไร แต่บางคนอย่างที่บอกไปมันสามารถที่จะทำเงินได้นะคะ
ใช่
รวบรวมมาหลายๆเคสเนี่ย
ครับ
นะคะ ไปยื่นทีเดียวโอ้
ไปยื่นทีเดียวครับ เพราะอันนี้มันมันได้มัน
ก็ได้หลายพันหลายสตางค์เหมือนกันนะ
มันได้ชัดเจนนะครับ
อืม
สมมติว่าวันหนึ่งหาได้สักห้ารายนะครับ
ค่ะ
รวบรวมไว้แล้วก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
วันนี้ก็ออกอีกอีกสิบราย อย่างเงี้ย
อืม
ก็เอาเฉลี่ยถ้ารับสารภาพก็ปรับประมาณ สองพัน นะครับ
ค่ะ
จาก ห้าพัน เพราะอัตราโทษมันปรับ ห้าพัน นะครับ
ค่ะ
หรือถ้า แต่ถ้าในของกทมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอัตราการปรับนะครับก็คือครั้งแรกถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็จะห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้ากระทำความผิดครั้งที่สองอัตราโทษมันก็จะเพิ่มขึ้นอาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สามพัน สี่พัน ห้าพัน
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
แต่ถ้ากรณีพนักงานสอบสวนนะครับมันปรับไม่เกิน ห้าพัน
ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็อาจจะปรับพันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สองพัน ก็ได้
อืมอ่ะก็ใช้
นะครับเพราะกฎหมายเขาบอกว่าไม่เกินห้าพัน
ดุลพินิจได้นะคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะ ทีนี้ก็นั่นก็เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ ทีนี้กฎหมายฉบับหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆเลยเนี่ยนะ คือพรบรักษาความสะอาด
ครับ
นะ บางทีก็โอ้ยมีการแจ้งข้อหานี้ก็บ่อยๆเหมือนกันนะ พรบรักษาความสะอาด อะไรที่เรียกว่าทำผิดกฎหมายนี่คะ
ก็จะมีอย่างเช่นกรณีที่ร้านซ่อมอย่างที่ผมบอกนะครับร้านซ่อมนะครับหรือร้านค้านะครับก็อาจจะจะเอารถมาจอดซ่อมในทางในทางเดินเท้านะครับบนฟุตบาทอันนี้ก็เป็นความผิด
ค่ะ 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 อืม
อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีรถดินรถหินรถทราย
ค่ะ อ๋อ
ที่ที่วิ่งอยู่
ทำ หินดินทรายหล่น
หล่น
ค่ะ
ครับก็คือหลักตามกฎหมายจราจรแล้วเนี่ยการบรรทุกหินดินทรายเนี่ยนะครับถ้าไม่ทำให้เรียบร้อยหมายความว่าไม่เอาผ้าใบคลุมนี่นะครับมันก็อาจจะทำให้หินดินทรายนี่หล่นตามพื้นถนน
ค่ะ อืม
นะครับหล่นตามพื้นถนนอันนี้ก็เป็นความผิดตามพรบนี้ด้วยนะครับซึ่งอัตราโทษมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะปรับไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
อืมดีไม่ดีถ้ามีของหนักๆหล่นลงมานี่คนขับตามหลังมานี่อาจจะได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ
นะครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือห้ามไม่ให้เททิ้งสิ่งปฏิกูลนะครับขยะน้ำโสโครกนะครับหรือสิ่งอื่นใดบนถนนนะครับอันนี้ก็มีโทษปรับนะครับก็คือปรับไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเรามีบ้านติดกับทางเดินเท้าหรือฟุตบาทนี่นะครับเราก็เอาน้ำราดลงมานะครับก็คืออาจจะเป็นน้ำโสโครกอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เขาก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามพรบรักษาความสะอาดนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เอาแล้วสมมติอย่างคนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะ แล้วก็ปล่อยออกมาถ่ายเรี่ยราดอะไรนะคะ
ถ้าถ่ายเลื่อนลาด <laughs> ก็ผิดผิดครับ
ผิดไหมคะ ผิดเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเป็นกฎหมายที่เอาผิด
อืม ผิดพรบรักษาความสะอาดนี่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ใช่ครับก็ตามชื่อเขาเลยก็คือพรบรักษาความสะอาด
ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นนะคะใครที่มีสัตว์อยู่ในการดูแล
ครับ
ต้องดูแลด้วยนะ เขาไปทำเลอะเทอะที่ไหนก็ตามไปเก็บนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าของอาคารนะครับก็เจ้าของอาคารที่ติดกับถนนนะครับหรือฟุตบาทหรือทางเท้านะครับก็ต้องทำความสะอาดนะครับหรือรักษาความสะอาดไม่ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ในอาคารเนี่ยออกมายื่นออกมานะครับยื่นออกมาเพื่ออาจจะเป็นการกีดขวางการจราจรนะครับทางเดินเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และต้องทำความสะอาดนะครับอาคารของตัวเองให้อยู่ใน
อืม อืม
ลักษณะที่สะอาด
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มันก็เหมือนกับกฎหมายที่ต้องการให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ อย่างที่ไม่ ได้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะหรือว่ารำคาญอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ครับ ก็คือมันตรงตรงตัวเลย
ค่ะ
<laughs> พรบรักษาความสะอาดและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเจ้าที่ตำรวจส่วนมากการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ เทศบาลนะครับ แล้วก็สำนักงานเขตต่างๆนะครับก็จะมีอย่างกรุงเทพมหานครก็จะมีเจ้าที่เทศกิจนะครับเขาออกตรวจนะครับ
อืม ค่ะ
เขาออกตรวจตานะครับ
ค่ะ
ไปเจอหาบเร่แผงลอย รถเข็นขายผลไม้มันขายบนฟุตบาทเขาก็จะเตือน
อืม เนี่ยแหละก็
นะครับเตือนแล้วก็จับ
มีเรื่องกัน บ่อยๆเนาะไม่เบื่อไม่เมากันบางทีก็เห็นมีถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ
ใช่ ครับ
เอ่อคนเข็นของขายก็แหมเป็นเจ้าหน้าที่มารังแกคนที่ทำมาหากินใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ ชาวบ้านไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้นะครับ
กลายเป็นเรื่องเป็นราว อ๋อ
ชาวบ้านเขาไม่รู้ เขาเห็นเจ้าที่เทศกิจไปไล่จับแม่ค้าไปไล่จับรถเข็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันผิดกฎหมายฉบับนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม มัน อ่าค่ะก็ถ้าจะเอาตามกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะต้องจับกันหมด
ใช่ใช่
<laughs> แต่บางเคสก็อาจจะนะอารมณ์อร่วยกันหรือว่าตักเตือนกันก่อนอ่า
ครับ ครับ
ค่ะนะคะ
แต่ว่ากรณีที่เข็นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ตั้งตรงใดตรงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ผิด
อ่า
นะครับแต่ถ้าไป
กฎหมายไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคือห้ามจอดอยู่นิ่งๆอ่า
ครับ คือถ้าจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะเข้าองค์ประกอบความผิด
ค่ะ
แต่ถ้าเขาเข็น เข็นขายบ้านนี้เสร็จ ขายบ้านนี้เสร็จเขาก็เข็นไปเรื่อย
อ่า จอดมีคนมาซื้อจอด
ๆ ได้ อันนี้ได้
ขาย ขายลูกชิ้นปิ้งอย่างนี้เป็นต้นพอเสร็จแล้วก็เข็นไปเรื่อยๆอ๋อค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ คืออย่าไปจอด ถ้าจอดปั๊บเขาจะถือว่าเป็นการกีดขวาง
ค่ะ อืม
นะครับ เป็นการกีดขวางนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้ในเรื่องของกฎหมายนะบางทีก็เป็นอะไรที่เราดูเหมือนว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมีการทำความผิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งก็อาจจะทำความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนได้
ครับ ใช่
ก็มาให้เห็นว่ามันมีกฎหมายแบบนี้อยู่นะคะทางที่ดีก็มีวินัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรหรือว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะจะได้ไม่มีใครเรียกว่าต้องไปเสียค่าปรับนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเงินไม่ว่าจะหลักร้อยหลักพันนะคะมันก็เป็นเงินที่เราต้องหามานะคะ
ครับ ใช่ใช่
ไม่ควรจะมาเสียกับค่าปรับในการทำผิดกฎหมายแบบนี้
ใช่ ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้กำกับนะคะมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะ
ก็ ก็คือการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะคนเดินเท้านะครับ หรือผู้ขับขี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติตามกฎจราจรอุบัติเหตุ
อืม
มันก็จะไม่เกิดครับก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการกฎหมายน่ารู้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทาง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมีข้อสงสัยอย่างไรก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับท่านผู้กำกับลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ